โปรโมชั่นสุดคุ้ม พร้อมฮับประกันเมินถึง 5 ปี มีตึงเครื่องยนต์ เกียร์ และกล่อง ECU รถตู้กู้คันของเฮา การันตีไมล์แต๊ วิ่งน้อย เครื่องเฟิร์ม ช่วงล่างก็ฟิต รถบ่มีช้ำแน่นอน และมีก๋านตรวจสภาพ อินสเปคชั่น จากชิค คันนี้ตรวจสภาพ 210 จุด เฮามีใบนี้สามารถตรวจเช็คที่รถก็ได้ครับ ตังในเบาะบ่มีขาด บ่เป๋นขุย เหมาะกับก๋านใจ๊งานนักๆ คอมมิวเตอร์ทัวร์หน้ายาว ราคาเริ่มต้นตี้ 859,000 บาท มีตึงเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ คุ้มสุดๆ เลยครับพี่น้อง มั่นใจ๋ทุกก๋านขับขี่ สบายใจ๋หายห่วงแน่นอน ใผสนใจ๋รถตู้ตี้ CARSX ตี้เฮามีหื้อเลือกอีกปะเลอะ คันซ้ายก็งาม คันขวาก็หล่อ จะเอาไว้ทำฮับส่ง เป๋นรถประจ๋ำบริษัท หรือจะทำธุรกิจส่วนตั๋วก็เหมาะเน่อ ทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้มีครบ ฟั่งตั๊กกั๋นเข้ามา CARSX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม